ดีครับ วันนี้จะมาลองเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ น้ำมันเกียร์ของ New Lambretta V สองร้อย นะครับ ก็สั่ง ตัว น้ำมันเฟืองท้ายมาจาก Shopee นะครับ ยี่ห้อ โมตุนนะครับ แปดสิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ ดูในคู่มือแล้วนะครับว่า ตำแหน่งการ ถ่ายกับการ เติมอยู่ตรงไหนนะครับ จะน็อตจะไม่เหมือนน็อตตัวอื่นนะครับ จะมีน็อตเป็นสีทองนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเติมนะครับ แล้วด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นน็อตตัวถ่าย เนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาถ่ายกันนะครับ ใช้เขาจะมีขนาดเขียนอยู่นะครับ น่าจะ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ลิตร นี่ครับ จะมีเขียนอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด นะครับ เตรียมกระป๋องนะครับ เพื่อลองแล้วก็จะได้ถ่าย ออกแล้วก็เติมเข้าไปใหม่ อันนี้ใช้ประแจนะครับ เบอร์สิบ เบอร์สิบนะครับ นะครับ ทั้งตัวเติมทั้งตัวถ่ายแล้วนะครับ โอเคครับ มาเริ่มถ่ายกัน ดูสีนะครับ ก็ออกสีเป็นข้นๆนะครับ อันนี้ตั้งแต่ซื้อมานี้ปีครึ่งไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้วิ่งวิ่งไปสามร้อยกิโล นี่นะครับ แล้วขนาดตัวน็อตก็ เป็นอย่างนี้จะมีแหวนรอง จะมีแหวนรองอยู่ เดี๋ยวเรารอถ่าย หมดแล้วก็ปิดกลับไปนะครับ แล้วก็เติม ที่ตัวนี้นะครับ หลอดมันจะเป็น ปากแหลมๆนี้นะครับ มันก็สามารถเติมได้เลย ใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่คือสีนะครับ ก็จะขุ่นๆหน่อยนะครับ แต่ไม่ถึงกับดำมาก เพื่อนบางคนไม่เปลี่ยนนี่ พอถึงระยะมันดำออกมาเป็นโคลนเลยนะครับ ทำให้ระบบขับเคลื่อนมันมีปัญหาได้นะครับ ตัวนี้หลอดหนึ่งมันขนาด อ่า เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูกัน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ ก็ใช้หลอดนิดๆ หลอดกับอีกนิดนึงนะครับ เพราะได้นี้ใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร เห็นเขาบอกเติมให้มันล้นออกมาหน่อย พอล้นออกมาก็ปิดได้เลย โอเค ใกล้จะหมดละ หมดละอันนี้เทียบให้ดูนะครับ น็อตตัวล่างจะมีจุกดำๆอย่างนี้นะครับ อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นตัวข้างที่เป็นตัวเติมเนี่ย จะไม่มีจุกดำๆนะครับ ต้องสังเกตแยกกันมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งคู่จะมีแหวนทั้งคู่นะครับ เราจะเป็นน็อตสีทองอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปิดตัวล่างละ แล้วก็เดี๋ยวจะเติมตัวนั้นนะครับ เมื่อสักครู่ก็เอากรรไกรตัดปากออกนะครับ แล้วก็บีบเข้าไปที่รูนี้ได้เลยนะครับโอ้เสียบเข้าไปลึกๆนะครับ ถ้าไม่ลึกมันหกนะครับ นี่โอเคนะครับ จะบีบหลอดที่สองนะครับ ลองดูนะครับว่ายังไม่เต็มนะครับ ยังไม่ล้นออกมา